สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์พลังตัวเลขนะคะชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูกลุ่มสองดาวค่ะคือกลุ่มดาวใหญ่และกลุ่มดาวย่อยที่โคจรนะคะประจำเดือนนะคะโดยในเดือนนี้ค่ะก็มีดาวนะคะโคจรนะคะอยู่ด้วยกันประมาณสี่ดาวส่งผลต่อดวงชะตาจะเป็นกลุ่มดาวนะคะดาวย่อยหรือดาวโคจรประจำเดือนนั่นเองส่วนดาวใหญ่นะคะยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนนะคะประจำตลอดทั้งเดือนนะคะก็คือนะคะดาวพฤหัสดาวราหูดาวพระเสาร์รวมถึงมฤตยูค่ะกลุ่มสี่ดาวนี้จะเป็นดาวใหญ่นะคะเนื่องจากนะคะอยู่ตลอดทั้งเดือนจนถึงตลอดทั้งปีเลยนะคะส่วนดาวย่อยในเดือนนี้ค่ะนะคะซึ่งโคจรนะคะหรือยกนะคะยกคือโยกย้ายนั่นเองนะคะทั้งสามดาวนี้ค่ะตกราชาโชคนะคะและมาดูกันค่ะตกราชาโชคอยู่ในภพหรือเกี่ยวโยงกับเรื่องอะไรนะคะมาดูกลุ่มดาวแรกก่อนเลยค่ะนะคะดาวพระศุกร์หรือหมายเลขหกค่ะจะมีการโยกย้ายนะคะเข้าสู่ภพการเงินนะคะกระดุมกระดุมพระนะคะคือนะคะในเรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะตั้งแต่วันที่นะคะตั้งแต่วันที่เก้านะคะจนถึงนะคะสิ้นเดือนนะคะส่งผลด้านอะไรนะคะส่งผลนะคะเรื่องสติปัญญานะคะอ่าปรับตัวเองทันยุคทันกระแสปรับตัวเองสนใจการเรียนรู้พัฒนาตนเองนะคะรวมถึงนะคะเรื่องของการเงินจะมาจากนะคะโดดเด่นมากเลยค่ะนะคะนั่นก็คือเรื่องการสื่อสารการพูดนะคะรวมถึงการเงินมาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะเนื่องจากดาวพระศุกร์นะคะโคจรเนี่ยดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพปุตตะฉะนั้นโชคลาภจะมาจากบุตรบริวารฉะนั้นใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายก็จะนะคะได้รับการช่วยเหลือจากบริวารนำพาให้ธุรกิจงานประสบความสำเร็จนะคะอ่าแล้วทำให้มีรายได้เข้ามาค่ะนอกจากนี้ค่ะดาวพระศุกร์ยังอยู่ในภพวินาศฉะนั้นรายได้จะมีเข้ามาหลากหลายช่องทางแต่สิ่งหนึ่งต้องระมัดระวังคือการใช้จ่ายนะคะแม้จะมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ไม่ประมาทรัดเข็มขัดไว้ก่อนมีระบบมีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายค่ะเราก็จะไม่มีปัญหานั่นเองมีสติไว้นั่นเองอย่าใช้จ่ายอะไรโดยที่ตามใจตัวเองค่ะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวย่อยที่ยกหรือโคจรแต่เนื่องจากนะคะดาวพระศุกร์ตก ราชาโชคแม้จะมีส่วนหนึ่งอยู่ในภพวินาศก็ส่งผลด้านดีมากกว่าด้านร้ายค่ะ ฉะนั้นหมายความว่าเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นจากโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะเปลี่ยนงานงานดีกว่าเดิม หรือบางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเงินมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนนักธุรกิจนะคะก็มีเกณฑ์นะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ไว้นะคะ ก็มีเกณฑ์เปิดตลาดใหม่หรือขยายตลาดแล้ว มีโอกาสช่องทางใหม่ๆนำพาให้คุณได้เงินมากกว่าเดิมนะคะ นี่คือดาวพระศุกร์ค่ะตกราชาโชคนะคะอ่ะฉะนั้นนั่นหมายความว่ารายได้จะมากกว่าเดิม ต่อมาค่ะดาวย่อยหรือดาวยกย้ายอีกหนึ่งดาวนะคะ และตกราชาโชคเช่นเดียวกันนั่นก็คือดาวอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ กรกฎาคมจะตกราชาโชคแต่ระหว่าง หนึ่ง จนถึง สิบหก ค่ะ ดาวอาทิตย์จะอยู่ในภพนะคะ ลัคนาของชาวนะคะ ของชาวนะคะ เมถุนค่ะ ส่งผลด้านอะไรนะคะ ดาวอาทิตย์ค่ะ โอกาสใหม่ เริ่มต้นใหม่ สติปัญญา การเรียนรู้การพัฒนาตนเองนะคะ ถ้าด้านดีของดาวอาทิตย์ค่ะ ช่วง หนึ่ง จนถึง สิบหก ค่ะ คุณอย่าอยู่เฉยค่ะ เรียนรู้พัฒนาตนเอง หาข้อมูลความรู้ใหม่ๆค่ะ เพราะคุณจะเห็นโอกาส เห็นช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ในการพัฒนา หรือรวมถึงเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ฉะนั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึง สิบหก ค่ะ เรียนรู้พัฒนาเจ้านายจะมอบโปรเจกต์มอบโอกาสดีๆ ลุยเต็มที่เลยค่ะ เพราะนะคะ หลังวันที่ สิบหก มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาหาคุณค่ะนะคะ ฉะนั้นตั้งแต่ สิบหก เป็นต้นไปค่ะ อาทิตย์ส่งผลด้านดี ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ข่าวดีสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างค่ะนะคะ ตำแหน่งดีงานดีเงินย่อมดีตามมาด้วยค่ะ เพราะตกราชาโชคนั่นหมายความว่าเงินในเดือนนี้สามเด้งเลยนะคะ มาดูดาวกลุ่มดาวต่อมาที่ตกราชาโชคเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารนะคะ เนื่องจากดาวอังคารนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง จนถึง สิบสาม ตกอยู่ในลาภะ ขยันอดทนลุยเต็มที่เลยค่ะ คุณจะมีโชคมีลาภจากความขยันของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงาน คุณขยันก็แน่นอนค่ะ โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา หนึ่ง จนถึง สิบสาม หลังจากนั้นค่ะ ดาวอังคารโคจรหรือยกไปอยู่ในภพวินาศ ตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังอะไร ความใจร้อน มุทะลุ โมโห โกรธง่าย เนื่องจากดาวอังคารนะ ข้อดีของดาวอังคารคือขยันจิตใจดีงามค่ะ แต่ข้อที่ต้องระวังคือบางครั้งค่ะ มุทะลุดุดันหรือใจร้อนค่ะ ฉะนั้นนะคะ ย้ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม มาอยู่วินาศต้องระวังความใจร้อน โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่ายค่ะ แต่เนื่องจากดาวอังคารตกราชาโชคจึงส่งผลนะคะ ด้านคุณด้านดีมากกว่าด้านร้ายนั่นเองนะคะ ฉะนั้นหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิไว้ค่ะ เพื่อควบคุมอารมณ์ เพราะบางครั้งโชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามา ถ้าเราใจร้อนเราเร่งรีบเราก็อาจจะพลาดโอกาสทองได้ค่ะ นี่คือกลุ่มที่ตกราชาโชคนะคะ มาดูกลุ่มดาวอื่นๆค่ะ กลุ่มดาวเล็กนะคะ ดาวจันทร์ค่ะ โคจรอยู่ในภพพันธุนะคะ ญาติพี่น้องครอบครัวนั่นหมายความว่าจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือจากญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ ในการใช้ชีวิตในการนะคะ ในเรื่องของคู่ครองด้วยนะคะ ส่วนดาวต่อมาค่ะ เป็นดาวย่อยอีกหนึ่งดาวนะคะ ดาว ดาวพระเกตนะคะ ดาวพระเกตหรือหมายเลขเก้าค่ะ อยู่ในภพมรณะค่ะนะคะ อยู่ในภพมรณะนะคะ ด้านดีนะคะ แม้จะอยู่ในภพมรณะ เนื่องจากดาวพระเกตหรือดาวนะคะ หมายเลขเก้า จะเป็นดาวด้านดีมากกว่าด้านร้าย นั่นหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ เพราะดาวพระเกตนะคะ จะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเกี่ยวข้องกับซิกเซนส์นะคะ ลางสังหรณ์นะคะ เกี่ยวข้องกับธรรมะจิตวิญญาณ หากคุณค่ะ แม้มันจะตกมรณะ แต่หากคุณหมั่นสวดมนต์ หมั่นทำสมาธิ หมั่นทำบุญทำทาน ก็จะเกื้อหนุนส่งผลด้านดีมากกว่าด้านร้ายค่ะ ฉะนั้นค่ะนะคะ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหากเราค่ะ ไม่ประมาทกับชีวิต หมั่นมีสติค่ะ การจะมีสตินั่นหมายความว่าเราต้องนะคะ หมั่นฝึกสมาธิบ่อยๆนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากดาวเกตหมายเลขเก้าจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แม้จะตกมรณะค่ะ ก็จะนะคะ เหมือนกับ อ่า นะคะ บารมีบุญกุศลเกื้อหนุนให้คุณค่ะนะคะ ปลอดภัยนั่นเอง ฉะนั้นก็ไม่ประมาทกับชีวิตค่ะนะคะ ค่ะ เนื่องจากดาวพระเกตเล็งไปที่ดาวแห่งการเงิน ใครทำงานกลุ่มเหล่านี้ค่ะ การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาง่าย หนึ่ง คือทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศค่ะนะคะ ต่างประเทศหรือทางไกลต่างถิ่นจะค่อนข้างรายได้เข้ามาง่ายนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับนะคะ การสอนการให้ความรู้ช่วยเหลือคนค่ะ เช่นงานเกี่ยวกับบุญกุศล งานเกี่ยวกับการกุศลต่างๆค่ะ จะส่งผลด้านดีค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณทำงานมูลนิธิต่างๆค่ะ ก็มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจ หรือผู้คนนับถือได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของดาว พระเกศนะคะ นี่ก็คือในส่วนของกลุ่มดาวย่อย ส่วนกลุ่มดาวใหญ่ค่ะ ก็คือดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสโคจรนะคะ ตั้งแต่นะคะ อยู่ในภพวินาศนะคะ โคจรมาสถิตอยู่ในอยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน เนื่องจากนะคะ แม้อยู่ในภพวินาศนะคะ เนื่องจากมีดาวประจำในภพวินาศก็คือดาวพระศุกร์นะคะ มาบวกคู่กันกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตร จึงทำให้แม้จะตกวินาศก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงค่ะ กลับกลายเป็นดีค่ะนะคะ ฉะนั้นค่ะนะคะ อ่า หมั่นสวดมนต์ หมั่นทำสมาธิ และไม่ประมาทกับชีวิตค่ะ ชะตาก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นค่ะ นี่คือกลุ่มดาวใหญ่คือดาวพฤหัส เพราะดาวพฤหัสจะหมายถึงสติปัญญาการเรียนรู้การพัฒนาตนเอง และยังหมายถึงจิตวิญญาณธรรมะด้วยนะคะ หากคุณสนใจนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้ยกจิตยกใจขึ้น หมายความว่าไง มีสติมีสมาธินั่นเองก็ไม่นะคะ ไม่เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีกับตัวเองค่ะ มาดูต่อมาค่ะนะคะ ก็จะเป็นแต่เรื่องดีๆค่ะ มีดาวต่อมาเป็นดาวใหญ่คือดาวมฤตยูอยู่ในภพวินาศเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าทำงานกลุ่มเหล่านี้จะเกื้อหนุนนะคะ แม้จะอยู่ในภพวินาศแต่จะเกื้อหนุนให้ประสบความสำเร็จคือการเรียนรู้กระแสใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เอ ไอ ดิจิตอล โซเชียลมีเดีย ออนไลน์ นำเอามาใช้ค่ะ นี่คือด้านอาชีพค่ะ ถ้าเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้จะไปได้ดี แต่ถ้าเป็นด้านอุปนิสัยใจคอต้องระวัง เพราะมฤตยูจะหมายความถึงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของอุปนิสัยนะคะ อ่า มันก็จะนะคะ เบื่อง่าย เบื่อง่าย ทิ้งง่าย เปลี่ยนใจง่ายนะคะ เนื่องจากดาวมฤตยูในตำราจะหมายถึงนะคะ อ่า พลังการทำลายนะคะ หรือนะคะ สันโดษอิสระนั่นเองนะคะ บางครั้งก็จะส่งผลเรื่องอ่า อารมณ์เบื่อหน่ายนั่นเองนะคะ และก็เรื่องของการทำลายหมายถึงอะไรนะ ตามความหมายนะคะ อ่ะ บางครั้งค่ะ ไม่เอาไม่พอใจอะไรก็จะนะคะ เครียดแค้นหรือเก็บสิ่งนั้นเอามาคิดอยู่นั่นแหละนะคะ อ่ะ นี่แหละคือพลังงานด้านลบๆนั่นเองนะคะ อ่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ แม้จะมีทั้งด้านบวกด้านลบนะคะ ถ้าเราหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิค่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเราเองให้อยู่ค่ะ เรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราเองนะคะ มาดูต่อมาค่ะ ดาวใหญ่ต่อมาดาวราหูอยู่ในภพกัมมะ มีดาวประจำคือดาวพฤหัสนะคะ บวกกันแล้วเป็นคู่ที่ดี ฉะนั้นหมายความว่าสติปัญญานำพาให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งเรืองขออภัยรุ่งเรืองค่ะ ใครทำงานเกี่ยวกับพิธีกรดารานะคะ นักร้องนักแสดงหรืองานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนค่ะนะคะ อ่า งานที่เป็นส่วนของบันเทิงศิลปะ รวมถึงไปใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียนะคะ เช่น ยูทูบเบอร์นะคะ คอนเทนต์ต่างๆค่ะ ผ่านโซเชียลมีเดียมีโอกาสปั้งดังประสบความสำเร็จหรือกอบโกยเงินค่ะ เพราะอิทธิพลราหูจะเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดีย งานแสดงงานพูดการคุยนะคะ ให้ความบันเทิง ให้สาระและบันเทิงแก่ผู้คนค่ะ กลุ่มเหล่านี้จะส่งผลดี รวมถึงใครทำธุรกิจการค้าการขายผ่านโซเชียลมีเดียก็รุ่งเช่นเดียวกันค่ะ และใครทำงานต่างประเทศต่างถิ่นก็รุ่งเช่นเดียวกันค่ะ นี่คืออิทธิพลด้านดีๆของราหูค่ะ แต่ถ้าด้านอุปนิสัยต้องระวังเชื่อคนง่ายใจนะคะ ใจเราเนี่ยนะคะฟังคนอื่นจนเกินไปนะคะ ฉะนั้นนะคะใครมาคุยใครมาชวนทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ศึกษาหาข้อมูลก่อนค่ะ เพราะราหูตามความหมายตำราจะหมายถึงเชื่อ กิเลสลุ่มหลงนะคะ เรื่องของอุปนิสัยนะจะเป็นเรื่องของยึดมั่นถือมั่นกิเลสลุ่มหลง หรืออาจจะถูกนะคะคนจูงใจง่ายนั่นเองนะคะ คือด้านด้านลบๆของความหมายของราหูค่ะนะคะ ส่วนด้านดีจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอาชีพค่ะ ฉะนั้นถ้าด้านอุปนิสัยสิ่งสำคัญค่ะนะคะ อุปนิสัยเนี่ยแต่ละคนเกิดเมถุนเหมือนกันนิสัยเชื่อว่าวันนี้ใครฟังอยู่ก็นิสัยไม่เหมือนกันทุกคนแน่นอนค่ะ เพราะอะไรอุปนิสัยเนี่ยของแต่ละคนมันก็มีหลากหลายปัจจัยค่ะ ทำให้เราแต่ละคนก็มีการใช้ชีวิตที่แตกต่าง ถ้าวันนี้ค่ะเราควบคุมอารมณ์เราให้ดีค่ะ มีสติมีสมาธิเสมอค่ะ ใครมาจูนใครมาชวนเราก็ไม่ประมาทค่ะนะคะ กระแสอะไรมาเราไม่ประมาทค่ะ อย่าไปเชื่อสิ่งนู้นสิ่งนี้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะ เพราะราหูจะหมายถึงการหลงไหลง่าย เชื่อง่ายนะคะ เชื่อง่ายหลงไหลนะคะ ด้านที่มันเป็นสิ่งลี้ลับนะ อย่างเช่นตอนนี้ชาวพุทธเรามีกระแสในเรื่องของนะคะ พระบ้างชีบ้างนะคะ ฆราวาสบ้างนะคะ ในที่เกี่ยวธรรมะจิตวิญญาณ หรือเรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆ เทวดาเทพต่างๆตรงนี้นะคะ ต้องมีสติค่ะ อย่าไปหลงเชื่อสิ่งเหล่านั้น เพราะจะทำให้เราค่ะนะคะ เวลาเราเชื่อแล้วจิตมันไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดปัญหาตามมานั่นเองนะคะ ค่ะ นี่คือดาวนะคะ ราหูค่ะ ที่มันตกอยู่ในภพ กัมมะนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ดาวใหญ่ต่อมาคือดาวพระเสาร์อยู่ในภพสุภะ สุภะหมายถึงสิ่งใหม่โอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่ รวมถึงกระแสใหม่ๆด้วยค่ะ ซึ่งภพสุภะค่ะยังหมายถึงความสำเร็จที่คุณต้องการนะคะ ดาวพระเสาร์นะคะนะคะ ด้านดีๆของดาวพระเสาร์หากคุณทำอะไรจริงจังมีระบบมีระเบียบแล้วนะคะวางเป้าหมายที่ชัดเจนมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนั่นเอง ฉะนั้นมีเกณฑ์มีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะประสบความสำเร็จสูงค่ะ เนื่องจากในภพสุภะมีดาวประจำดาวราหูค่ะนะคะ บวกกันแล้วก็เป็นสิ่งที่นะคะอ่าดาวนะคะ ราหูบวกกับพระเสาร์นะคะ เป็นดาวที่ถือว่าเป็นดาวด้านไม่ดีทั้งคู่เลยค่ะ บวกกันแล้วส่งผลด้านไม่ดีนะคะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ ดาวราหูอยู่ที่ตัวคุณเองโฟกัสนะคะ ด้านดีๆของดาวราหูเราโฟกัสด้านบวกด้านดีๆ ก็ส่งผลด้านดีๆให้กับชีวิต เลี่ยงนะคะ คบคนพาล เลี่ยงคบคนไม่ดีแค่นั้นเองนะคะ ออกห่างหน่อยนะคะอ่าและก็โฟกัสไปด้านบวกๆด้านดีๆค่ะ โฟกัสงานขยันอดทนไปในสิ่งที่ถูกเราก็ประสบความสำเร็จ เพราะเราไม่ประมาทกับชีวิตนะคะ มีระบบมีระเบียบมีเป้าหมาย การทำงานการใช้ชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะนะคะอ่ะให้เรารู้ด้านต้องระมัดระวังและจุดแข็งจุดดีไว้นะคะ นี่คือกลุ่มดาวใหญ่นะคะ และดาวย่อยค่ะ มาดูนะคะในส่วนของการพยากรณ์ค่ะ ในส่วนของการงานการเงินความรักค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ เนื่องจากคบกรรมะการงานมีดาวที่สถิตอยู่นั่นคือราหูค่ะนะคะ นอกจากนี้ราหูยังอยู่ในภพสุภะด้วยค่ะ นั่นหมายความว่าช่วงนี้หากเราค่ะ ขยันนะคะ โฟกัสงานไปในสิ่งที่ถูกที่ต้องค่ะ สัมมาอาชีพ งานที่เทาๆ งานที่เสี่ยงๆ ก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ไปโฟกัสด้านดีๆค่ะนะคะ ขยันค่ะ โดยเฉพาะงานกลุ่มเหล่านี้จะประสบความสำเร็จสูง พิธีกรดารานักแสดงนะคะ อ่างานศิลปะนะคะ งานโซเชียลมีเดียนะคะ งานต่างประเทศ งานต่างถิ่นนะ จะประสบความสำเร็จนะคะ หมายเลขแปดจะหมายถึงเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะคะ ยังหมายถึงพลังงาน ยังหมายถึง Sixth Sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ฉะนั้นหากเราค่ะเข้าใจตรงนี้ค่ะนะคะ เรียนรู้พัฒนาค่ะ Sixth Sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้คุณสามารถมาต่อยอดให้ประสบความสำเร็จในงานได้ค่ะนะคะ ความคิดสร้างสรรค์จะมาจากอะไร สตินั่นเอง สติจิตใจที่มันอยู่ในคลื่นสงบ คลื่นพลังงานดีๆ ก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แต่ถ้าจิตเราไม่สงบอยู่ลบๆ มันก็จะนำพาไปในด้านไม่ดีค่ะนะคะ หรือตัดสินใจผิดพลาดค่ะ ฉะนั้นการงานนะคะ มันฝึกสติ มันฝึกสมาธิค่ะ คุณก็จะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วทำให้งานคุณประสบความสำเร็จ ใครทำงานอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ กลุ่มนะคะ ที่เป็นนักแสดงพิธีกรอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมีแฟนคลับนะคะ มีแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างๆ ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง เพราะอะไร เพราะบริวารกลุ่มเหล่านี้จะเกื้อหนุนค้ำจุนคุณให้ประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นค่ะคุณก็ทำงานสิ่งเหล่านี้ให้คุณค่าโลกใบนี้ค่ะนะคะ คืออะไรให้สิ่งดีๆกับผู้คนแฟนคลับคุณค่ะ ก็จะทำให้เขารักคุณมากประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้งานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าที่ให้บริการคนก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ธุรกิจให้บริการคนค่ะ ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับการลงทุนช่วงนี้เป็นยังไง การลงทุนมีเกณฑ์ทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะ อ่า เนื่องจากนะคะ พบการเงินค่ะ พบแห่งการเงินนะคะ อ่า ตกนะคะ ตกราชาโชคนะคะ ก็คือนะคะ ดาวนะคะ ดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์นะคะ มีดาวพระศุกร์ดาวนะคะ อาทิตย์นะคะ และนะคะ ดาวอังคารค่ะ ตกราชาโชค ฉะนั้นมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่หรือการเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้น แต่มาจากสติปัญญาคุณนะคะ มาจากความรู้ความสามารถของคุณล้วนๆเลย คุณจะต้องขยันอดทนอย่าอยู่เฉยนะคะ เพราะมันจะมีเข้ามาเป็นโอกาสให้กับคุณเสนอ เสนอนะคะ เสนอเงื่อนไขดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือในเรื่องของการงานค่ะ มาดูต่อมาในเรื่องของนะคะ การเงินโชคลาภกันค่ะนะคะ การเงินอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ พบกระดุมะหรือพบการเงินรายได้นะคะ มีดาวประจำคือดาวจันทร์ ฉะนั้นการเงินส่วนใหญ่จะมาจากมหาเสน่ห์นะคะ มาจากนะคะ การปรับตัวอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ การพูดการสื่อสารนะคะ เนื่องจากพบการเงินค่ะ มีดาวที่โคจรมาสถิตคือดาวอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธอยู่ในภพการเงินเล็งไปที่ดาวนะคะ ดาวพระเกตุหรือหมายเลขเก้าค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ การพูดการสื่อสารนำพาให้คุณมีรายได้เข้ามาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุน ชุนให้โอกาสดีๆ นอกจากนี้ค่ะ ญาติพี่น้องเกื้อหนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ และช่วงนี้ค่ะ เนื่องจากดาวนะคะ ดาวพระพุธค่ะนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่อยู่ในลัคนาประจำนะคะ ของชาวเมถุนค่ะ มีดาวอาทิตย์กับดาวพระศุกร์นะคะ จะอยู่ตั้งแต่นะคะ วันที่หนึ่งนะคะ จนถึงวันที่สิบสามนะคะ ส่งผลด้านอะไรโอกาสนะคะ โอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ รวมถึงสติปัญญาผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนำมาให้คุณนะคะ อ่ะ มีช่องทางดีๆ หรือได้รับมอบหมายสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ตั้งแต่ สิบสาม สิบหก เป็นต้นมาค่ะ ก็ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับรายได้ตกเบิกรายได้พิเศษต่างๆค่ะ ส่วนใครเป็นนักลงทุนหลังวันที่ สิบสาม มีเกณฑ์ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำหรือได้ลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะนะคะ ส่วน ลาภะโชคลาภค่ะ โชคลาภนะคะ เนื่องจากมีดาวประจำคือดาวอังคารค่ะ และดาวอังคารค่ะจะโคจรนะคะ แต่วันที่ สิบสาม นะคะ ฉะนั้นระหว่าง หนึ่ง จนถึงที่ สิบสาม โชคลาภของคุณจะมาจาก การลงมือทำเท่านั้นค่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้ค่ะ มาจากความสามารถของคุณนะคะ นอกจากนี้ก็มาจากบริวารด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บริวารนะคะ อ่ะแต่ก็ให้ระวังค่ะ รายได้เข้ามาก็อาจจะไหลออกเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ ในส่วนของคู่ครองค่ะ ช่วงนี้ในส่วนของคู่ครองนะคะ พบ ปัตตนิคู่ครองมีดาวประจำคือดาวพฤหัส นอกจากนี้ค่ะ ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพวินาศด้วยค่ะนะคะ สิ่งสำคัญให้ระวังการคิดมาก การคิดลบในเรื่องของคู่ครองไปชักดึงอดีต ขุดอดีตของคู่ครองมาแล้วมาคิดนะคะ เรื่องไม่ดีตรงนี้ให้ระวัง ฉะนั้นให้มันสวดมนต์ มันทำสมาธิคิดบวกๆเอาไว้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวแห่งสติปัญญา บุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ฉะนั้นช่วงนี้ใครโสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาหาคุณค่ะ แต่อย่าเพิ่งเร่งรีบค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสยังตกวินาศด้วย ฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนากันไป อย่าใจร้อนค่ะ ดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะว่าคนนี้รักเราจริงใช่หรือไม่ใช่ยังไงนะคะ ดูไปก่อนค่ะนะคะ ส่วนใครที่มีความรักอยู่แล้ว ความรักก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะคะอ่ะสิ่งสำคัญก็ให้คิดบวกกันไว้ค่ะ อย่าไปคิดลบหรืออย่าไปขุดเรื่องอดีตเข้ามา หากวันนี้คนเนี้ยเป็นคู่รักเรา เรารักคนนี้ คนนี้ใช่และนะ คนนี้จะเป็นคู่ชีวิตของเรา ก็นะคะ หัวใจสำคัญการคิดบวกการเชื่อใจกันนะคะ การไว้ใจกันค่ะ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เสริมดวงความรักพากันไปทำบุญทำทานร่วมกันค่ะ ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นนะคะ เป็น เอ่อ เป็นการเสริมความรักที่ดีต่อกันค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของความรักก็ให้ระวังอยู่อย่างหนึ่งนะคะ นะคะ บางครั้งในเรื่องของความรักอย่าไปเชื่อบุคคลที่สามมากเกินนะคะ หรือคนที่ไม่เกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ บางครั้งถ้าเราเชื่อมากเกินก็อาจจะทำให้คนในครอบครัวเราค่ะมีปัญหาได้ ฉะนั้นนะ อ่า เราทั้งสองค่ะเป็นคู่ครองกัน เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบไหน เราเป็นคนนิสัยแบบไหนค่ะ ให้คุณเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะนี่คือคู่ชีวิตจะอยู่กับคุณตลอดชีวิต คุณตัดสินใจเลือกเขาแล้วค่ะนะคะ อ่ะ นี่ก็คือในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของคนที่แต่งงานแล้วโดยทั่วไปยังถือว่าดีอยู่ค่ะ เนื่องจากเป็นดาวพฤหัสยังส่งผลด้านดีมากกว่าด้านร้ายนะคะ อ่ะนะคะอ่ะสรุปชะตาในเดือนนี้ค่ะ ภาพรวมนะคะ จะเป็นด้านดีมากกว่าด้านร้ายนะคะ แต่เพื่อไม่ให้ประมาทกับชีวิตค่ะนะคะ ชีวิตของมนุษย์เราทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะอ่ะปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นล้วนแล้วเกิดจากอารมณ์ล้วนๆเลยค่ะ เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะนำในเรื่องของจิตวิญญาณในเชิงสากลหรือวิทยาศาสตร์มาปรับกับการพยากรณ์ด้วยค่ะ ให้คุณเข้าใจเลยนะคะ สิ่งสำคัญดาวตำราโหราศาสตร์ค่ะ ก็จะนำกระบวนการนะคะ ของจิตวิญญาณธรรมะเข้ามาผสมด้วยนะคะ ตำราที่อาจารย์นำไปมาพยากรณ์นะคะ อ่ะ ชีวิตมนุษย์ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ แม้ดาวจะตกวินาศ แต่เราทุกคนสามารถเป็นคนเหนือดวงชะตาได้ เพราะสิ่งที่ทำให้เราค่ะ เกิดวินาศ เกิดปัญหาชีวิตล้วนแล้วเกิดขึ้นจากจิตของเรา จิตของเรานะคะ คือความคิดความรู้สึกนะคะ ความคิดที่เราคิดสิ่งนู้นสิ่งนี้ ความรู้สึกก็คืออารมณ์เราค่ะนะคะ มันมีอยู่สองอย่าง คิดบวกคิดลบ คิดลบนะคะ ก็ย่อมอารมณ์ลบ คิดบวกก็ย่อมอารมณ์บวกค่ะ นี่คือพื้นฐานมนุษย์ส่วนใหญ่ทั่วไปมีแค่สองพลังงาน แต่ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจเราให้สูงยิ่งกว่านั้นคืออะไร คือความสงบค่ะ ความสงบความนิ่งการปล่อยวางนี่แหละเขาเรียกว่ายกจิตยกใจให้สูงขึ้น ถ้าเราหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสนะหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิเกิดความสงบ เกิดการปล่อยวางได้ไวนะคะ ตรงนี้นี่แหละเขาเรียกว่านะคะ ควบคุมจิตตัวเองได้เป็นคนเหนือดวงชะตา เมื่อคุณอยู่เหนือดวงชะตาชีวิตคุณค่ะ หมอดูทำนายยังไงก็ไม่ตรงค่ะ เพราะอะไรเรา control ดวงชะตาเราได้นั่นเองนะคะ ตำราหมอดูเนี่ยมันเป็นสถิติมนุษย์ทั่วโลกส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าใจเรื่องจิต ไม่เคยสนใจเรื่องสติสมาธิค่ะ เราเอาจิตออกนอกค่ะ จิตออกนอกคืออะไร ไปเสพไปดูสิ่งนู้นสิ่งนี้คิดตลอดเวลาค่ะ ความคิดเนี่ยแหละเขาเรียกว่าจิตออกนอกค่ะ เมื่อจิตเราออกนอกค่ะ เราจึงไม่เห็นจิตตัวเราเองค่ะ ว่ากำลังเครียดอยู่ กำลังทุกข์อยู่ กำลังมีอารมณ์อยู่ค่ะ ไม่เห็นเลยว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ที่เกิดปัญหาก็คือล้วนแล้วเกิดจากจิต จิตในที่นี้ก็คือตั้งแต่ความคิดและอารมณ์ค่ะนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เนื่องจากเมถุนนะ ชาวเมถุนมีดาวประจำคือดาว พุธค่ะ จุดของดาวพุธนะคะ ด้านดีของดาวพุธคืออะไร ปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแสค่ะ นี่คือด้านดีๆนะคะ ฉลาดทางอารมณ์ แต่จุดที่ต้องระวังของดาวพระพุธคืออะไร เชื่อมั่นตัวเองสูงเกินไปนะคะอ่าหรือพูดอะไรที่บางครั้งอะนะคะพูดในสิ่งที่นะคะอาจจะเป็นภัยให้กับตัวเองที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ต้องระวังนี่คือด้านไม่ดีของดาวพระพุธแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านดีมากกว่าด้านไม่ดีสำหรับในเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรในเดือนนี้นะคะอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวนะคะต้องระมัดระวังจะเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงินค่ะเนื่องจากดาวอาทิตย์อยู่ในภพการเงินฉะนั้นก็อาจจะส่งผลเงินรายได้เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณต้องจ่ายไปเพราะอารมณ์ฉะนั้นก็ต้องมีวินัยในการใช้จ่ายเงินนะคะและก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะแล้วชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆค่ะเพราะแค่อารมณ์ตัวเดียวจริงๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมักจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ของเราไปลองสังเกตดูนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์ประจำเดือนนี้ค่ะอาจารย์ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบก็สามารถมาติดตามได้อาจารย์ต้องขอเน้นย้ำเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆไม่คุ้นเคยห้องนี้นะคะจะเน้นพยากรณ์ควบคู่ไปกับนะคะเสริมดวงชะตาในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะหรือนะคะหรือสมาธินะคะสมาธิสตินะคะจะมุ่งเน้นเลยนะคะจะพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณเชิงสากลนะคะการฝึกสติฝึกสมาธิควบคู่ไปวันนี้หากเราเจอปัญหาชีวิตค่ะคุณลองไปฝึกสามสิบวันคุณจะเห็นว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรและคุณจะแก้ปัญหาได้ด้วยค่ะชีวิตจะเปลี่ยนเลยนี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของอาจารย์นะคะและอาจารย์ก็สอนคนมาเยอะค่ะรวมถึงแนะนำลูกค้านะคะให้ไปทำนะคะแล้วเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงมาหลากหลายคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ